สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาในงานโครงการสัมมนาของนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าวันนี้เขามาจัดโครงการสัมมนาชื่อว่าโครงการอะไร เดินดูเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ วันนี้นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยนะคะจัดโครงการสัมมนาในหัวข้อว่าเทคโนโลยีก้าวไกลทำให้ภาษาไทยวิบัติค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมโครงการก็คือนักศึกษาวิชาภาษาไทยค่ะ อยากทราบว่าวันนี้ทำหน้าที่ฝ่ายอะไรคะ
ทุกที่ทุกหน้าที่ค่ะ ทำทุกหน้าที่นะคะ
ค่ะแล้ววันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างที่ว่าจัดเข้าร่วมสัมมนาครั้งเนี้ย รู้สึกแบบเหนื่อยหรืออะไรบ้าง ที่ว่าเราทุ่มเทให้กับน้อง
มันเป็นเรื่องสนุกนะคะมันได้ความรู้ด้วยแล้วก็เราเองก็ได้ประสบการณ์นะคะ
ค่ะ งั้นเราไปสัมภาษณ์พิธีกรกันนะคะ อยากสัมภาษณ์นะคะว่าเป็นพิธีกรนี่รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกกดดันค่ะ
ค่ะ
ต้องอะไรต้องออหน้าให้ดีค่ะ
รู้สึกว่าวันนี้ดูดีเป็นพิเศษครับ เพราะว่า
อ๋อ
พิธีกรก็ต้องแต่งหน้านิดนึงเนาะแล้วก็ให้ตัวเองดูดีวันนี้
แต่งทุกวันเลยค่ะ
เป็นทุกวันอ๋อ
แต่งทุกวันในทุกวันนะคะคุณกตีในทุกวัน
อ่ะแล้ววันนี้เป็นพิธีกรของห้องอะไรคะ
ห้องสองค่ะสองคนเลย
อ๋อเป็นตัวแทนของห้องสองค่ะ
ก็จะแบ่งหน้าที่กันแต่ละฝ่ายค่ะ
ค่ะ
แล้วผู้สื่อข่าวที่ห้องไหนครับ
ผู้สมัครห้องสองค่ะ
ไม่น่าจะเป็นผู้สื่อข่าวได้นะคะหน้าไม่สวยไม่ผ่าน
ปุ๋ย
ไปถามน้องๆไปถามน้องๆ
ค่ะวันนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของน้องๆกันค่ะ กล้องมาข้างหน้า <laughs> เออสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงชื่อเล่น
ชื่ออะไรก็ชื่อ
ชื่อเกี่ยวแก้วค่ะ
ค่ะวันนี้น้องเข้ามาเข้าร่วมของพื้นที่ปีสี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ
ค่ะแล้วคิดว่ามาครั้งนี้จะได้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง ค่ะตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ฝ่ายลงทะเบียนก็คือว่าตรงที่น้องๆ ถ้าน้องๆเข้ามางานก่อนน้องๆก็จะเจอตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีพนักงาน มีรุ่นพี่ที่คอยดูแลให้ความสะดวกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ว่ามาสัมมนาครั้งนี้ หันมองกล้องค่ะ รู้สึกดีมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ โดนเหล่อะ
มึงคิวไหนมึง
ค่ะ เราจะลองมาสัมภาษณ์พี่คนอื่นๆกันนะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่มาสัมมนาครั้งนี้
หน่วย เข้าไม่ได้ครับ ไม่ได้หรือไม่รู้
นี่ถ่ายกล้องอยู่ตอบ รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่มาสัมมนาครั้งนี้
เดี๋ยวก่อนสิอะไรอ่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้าง
มึงอัดเสียงหรือเปล่าถ้าอัด
อาเสียงค่ะ
เสียงไม่เอาตอนแหลไม่ได้
อ่ะรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่มาสัมมนาครั้งนี้ อยู่ฝ่ายไหนคะ
นี่ค่ะ
ฝ่ายอาหารว่าง
นี่ค่ะไม่รู้เลยนี่ค่ะ
ค่ะเราก็มาพบกับช่วงพักเบรกกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะคืองานสัมมนา แล้วก็มีช่วงอยู่ช่วงพักเบรกก็คืออาหารว่างนะคะ เราจะมาสอบถามกันว่าอาหารว่างวันนี้อร่อยไหมคะ อาหารว่างวันนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ ลูกชุบเหนียวนุ่มมากค่ะข้างในก็หวานหอมอร่อยมากค่ะ น้ำดื่มนะคะ แสนอร่อยเลิศค่ะ
ตอแหลมากเลยเนาะ
ค่ะ
น้ำดื่มอร่อย วันนี้อาหารว่างของเราเป็นอะไรคะ
มีลูกชุบแล้วก็น้ำสมุนไพรค่ะ ก็คือน้ำใบเตยค่ะ
อ๋อ
มีวุ้นข้างในค่ะดูดแล้วอื้อหืออิ่มจังเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อาหารว่างวันนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ค่ะแล้วน้ำเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
<laughs> รู้สึกยังไงแบบเข้ามาร่วมแล้วแบบมีอาหารว่างอย่างนี้รู้สึกดีใจไหมที่แบบได้เข้าร่วมของพี่งานพี่เขาเพราะว่าต่อไปเราก็ต้องจัดสัมมนาใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะแล้ววันเนี้ยที่เราเข้ามาสัมมนาเราได้รับความรู้อะไรบ้าง
ค่ะ ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษาวิบัติอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่า ดีค่ะ
ค่ะ
อยากให้จัดต่อ
คือครั้งเนี้ยเป็นรุ่นพี่จัดแล้วครั้งต่อไปคือเราเป็นคนจัดใช่ไหมเราคิดว่าเรามาดูงานของรุ่นพี่อ่ะต่อไปเราจะพัฒนาอะไรในด้านนี้มั่ง ถ้าเป็นของเราเราจะพัฒนาในเรื่องอะไร
ค่ะ ถ้าเป็นของหนูนะคะ ก็
ใช่
จะ เตรียมสถานที่อะค่ะ แล้วก็ดูวันเวลาให้เหมาะสมอะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ น้ำที่น้องดื่มอยู่คือน้ำอะไรรู้ไหม
ใบเตยค่ะพี่
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
อ่ะแล้ววันนี้อาหารว่างของเราที่เป็นลูกชุบอะอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วมันรสชาติเป็นยังไงอะไรแบบไหนพี่ไม่ได้กินไงพี่อยากรู้
อร่อยค่ะพี่
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะค่ะ
ลูกชุบเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อร่อยมากค่ะ
แล้วน้ำล่ะคะ
อร่อยค่ะชื่นใจ
อิ่มอิ่มชื่นใจเลยใช่ไหมคะ
ค่ะชื่นใจค่ะ
ค่ะวันนี้มีความรู้สึกยังไงคะที่ทางลูกศิษย์ลูกหา
ข อบคุณในความร่วมมือค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะสรุปงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ดูบรรยากาศการสัมมนาของกันแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้งั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วงทานอาหารว่างเลย ช่วงพักเบรกทานอาหารว่าง ไม่ต้องสวัสดีแล้ว มันไม่กล้าสัมภาษณ์อ่ะ
ตอนนี้น้องลาล่านะฮะอายกับการให้สัมภาษณ์ของรุ่นพี่นะ